กราบ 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 บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบเก้า ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางกัญญารัตน์ บัวศรี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจัญญามานี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเรสุ ตลาคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกหาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวะตุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยคคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรยัมพทันตาธัมมสวนกาโรยัมพทันตาธัมมสวนกาโรอายัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถตายสาภปานินางปูเรตวาปรมีสาภปโตสัมโพธิมุตตามัง เอเตนะสาจวัชเชนะมโหตุสัพพปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายสาภปานินาง ปูเรตวาปรมีสาภปโตสัมโพธิมุตตามัง เอเตนะสาจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายสาภปานินาง ปุเรตวาปรมีสัพพะโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิรวัตุสมิมหาวเนมหตาภิกุสังเกนะสติมัจจมาเตหิภิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาวันเทภควันตังทัสนายาภิกุสังขันจาอาทโกจตุนังสุตวาสกยิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกุสังเกนะสติงปัจจบเตหิภิกขุสติหิสเพวะละหันเตหิทัสหิโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหันติภควันตัง ทัสนายาภิกขุสังขันจายันนุนามยัมมิเยนะภควาเตนะวสังกมยมาวสังเมตวะภควาโตสันติเกปเจกคาถาภสยมาติโหทเทวตาสยทัปินามาภรวา ปุริสสมิจิตังบาภาวสารยปัสสริตังวาภาสมิเชยาเอวเมวสุทวาเสสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปตุระหังโส อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะกมันตังทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกมังคทังภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกยาสมาคตาคตมหามังธรรมสมยังทกิตายาวะวราชิกสังขันติตโขราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังภาสีตตระภิกขโวสมาทังสุจิตันตโนชุกมกังสุสราธิมานิตานิเกเหตวาอินทนิยาราคันติปันธิตาเต อัตโกปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังภาสีเชตวะคีรังเจตวะปริคังอิทคีรังมเนชาเตจรันติสุตตาวิมราชภูมิตาสุทันตาสุสุนาคติตโกปราเทวตาภควโต สันติเกมังคทังภาสีเยกจิพุทังสนังคตาเสนะเตกเมสันเตพยภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกยังปริบุเรสันติติอัตโกโปบาภิกขุมันเตสียปุยนาภิกเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหังเตตถาคตังทัสนายาเหโกสังคันจเยปิเตภิกเวเหสุติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมิภควันตานังอิตปรมายุเวเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยทาปิเมหังอิตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมิภควันตานังอิตปรมายุเวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยทาปิเมหังเอตระหิอจิคิเสมิภิกเวเทวกัญญานังนามามิกิติยิสมิภิกเวเทวกัญญานังนามามิเทติสมิภิกเวเทวกัญญานังนามามิตังสุนาทาสาธุกังมานะสิกโรทัปสิสามิติเอวมันเตติภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควายตถโวจา สิโลกมานุกัสสามิยถาภุมาตถาสีตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมหิตาปุสุสิหวัสนินาโนมหาสัมปสมโนทันตนาสพุทธาวิปัสสันตินมนาเวลาพยปัญจสเตยตวะวะเนกปิตวัฏเวตโตมันติยสาสาวเกสสนรเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาทาภิกโวเทจาตมะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสมตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังเปกสัตตมาทหุงสหัสสังอัตสตริงสตังเกสหัสสนังมนุสานามาตาสงเปกนันตมาตาคุงเทสตปะวะหุง ตันจะสบังอภิญญายะภกิตวานาจักขุมันตโตมันติสิทธาสัพพกิสสานรเต เหวกยาภิกันตาเตวิชานาทภิกโบโยวหังกิตเยสมัยคิริอนุปุปโสสัจสหสวจคาปมกปิตปัตวาติมันโตชุติมันตวนะมันตยสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนัสมิติวนังสัสสะเมวตยคานันตวานิโนติมันโตชุติมันตวนะมันตยสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนัสมิติวนังสัทคิราติสหสายคานันตวานิโนติมันโตชุติมันตวนะมันตยสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนัสมิติวนังอิจิเตโสสหสัสสะยคานันตวานิโนติมันโตชุติมันตวนะมันตยสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนัสมิติวนัง เวสามิจัมปัจสจยคานันตวานิโนติมันโตจุติมันตวนะมันโตยสสิโนพระมนาภิกมุงภิกนัสมิติวนังกุเมรุราชคายโกวปุรสนิเปสนังพยานังสตสหสังยคานังปริยุปัสสติกุมพิโรราชคายโกสปะกัจมิติวนังปริมจติสังราชตตาระโคปัสสติคณะพนังอธิปติมหาราชยสสิโสพุตตปิจจภโวนนมมภราอิติมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโน มัทมานาภิกมุงภิกนัสมิติวนังทักขินาจสิสังราชาวิรุโหตปัสสติกุมารนังอธิปติมหาราชยสสิโสพุตตปิจจภโวนนมมภราอิติมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโน มัทมานาภิกมุงภิกนัสมิติวนาปชิมจติสังราชาปิรุปโคสปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชยสสิโสพุตตปิจสภโวนหันมามปราอิติมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนัสมิติวนาอุตตรจติสังราชาคุเบโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชยสสิโสพุตตปิจสภโวนหันมามปราอิติมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนัสมิติวนังปุริมาติสังทาตานาโคทักขิเนนาวิรุโหโกปชิมนาวิรุโคกุเบโรอุตรังติสัง ตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาสานามานาสังสุบเนกปิรบัตเวเตจังมยาวินุสสาคุมันจานิกสุทามยากุเกนตุเวกันตุวิภูจวิภูโตสหะสันทนกมเสโทจักิโนมันทุนิมันทุจปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจมาตาริจิตเสโนจักันทโพนะโรราชสโนสโพ อาคุปจาสิโกเตวติมพรุสุริยวัชสายเจเจเนจราจโนคันสปาสาราชุบีมาธรรมนาภิกมุภิกรังสมิติวนังทาคูนมัสนาคาเวสราสหจัสกากรรมราสตราคุปยาคาเจวิพิยามุนาตตระทาจาคุณาคายสสิโนอรวโนมหานาโคสปะคสมิติวนังเยนะคราเชสหสารันติติภาติชาปคิวิสุตจักขุวิหายสเตวนามาชาปตาจิตาสุปันนติเตสนมังอภิยันตถานคราชนามาสิสุปนโตเขมามักสิพุทโธสันหาหิวาจหิวหายันตนาคสุปนาสารนามักังสุพุทธังจิตาวชิระหเสนะสมุทังอสุสาติตาภัตโรวาสวาเสเตอิทิมันโตยสสิโนกรกันชามหาพิสมา อสุราธนเวสสาเวปจิตติสุจิติจาวหาราโตนโมจิสหสตันจปริปุตตานังสเวเวโรจนะมกาสนังหิตวาปริงเสนังนะหุปธรรมปะขมงสมโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติมนัง อาโปจะเทวปัชวิจเทชวโยตถาคมงวรุณาวรุณเทวสมโมจิยสสสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวยสเสโนสเสเตสากายสเพนะนัตวันเนโนติมันโตชิเตมันตวนามันโตยสเสนมาธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติมนังเวนตุสเทวสาลีสาสมาจัตุเวยมาจันสาสุปาเนสเทวจันหมาคุบุรกิตาสุยสุปาเนสเทวสุยมาคุบุรกิตานาคตาเนปุรกิตวะคุมนวราหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคปุรินทโททเสเตสัสกายสเพนะนัตวานิโนติมันโตช จุติมันโตวนามันตยสสิโนวรมานาภิกมุงภิกนังสมิติวนังทาคูสพุเทวาสรามาขิสิการิวาริสกาจโรชจามาบุพเนภาสิโน วารุณาสัทธรรมจาจุตาจาเนชกาสุริยรุจิระอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสาเพนานาทวานิโนเทมันโตชุติมันโตวานามันตยสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนังสมิติวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาหิตาปทุสิกาคูคุมนุปทุสิกาทคุโยเทวายเยจโรหิสวาสิโนปราคามหาปราคาคุเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายสาเพนานาทวานิโนเทมันโตชุติมันโตวานามันตยสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนังสมิติวนังสุกกรุมหาอรุณาคุเวคณะสสหาตตะขยหะปะโมคคุเทววิจคณะสุตามตหะลักขชามิสกาจยสสิโน ทนยังคาปชุโนโยทิสาปปิสติเสเตทัสสกายสเพนะนาทวานิโนเทมันโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนังสมิติวนัง เอวิญญาตุสิจายมากาสกาจยสสิโนอวิตการมเสธาโสตินามาสวานิมาลติโนหวะทโคปริมิตาเสเตทัสสกายสเพนะนาทวานิโนเทมันโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สเทเตเทวานิกายสัพเพนานาตวานิโนนามวายเยคณาอัญชยุมเยจันเยสัจจสหปพุทธจติมกิรังโอคติมนาสวังทะเกโมคตรังนะคังสันธรรมะอสิตาติตังสุภามาปรมาจตปุตตติมันโตสหสันนังกุมโรติโสจะโสภะคะสมิติวนาสหสภามโลกนังมหาภามพิติตติปปโนสุติมันโตปิสมากายเยสสิโสอาเสธาอิสราคุมันเจกวาสวัติโนเตสันตมัตโตอาคาไรโตบริเวโตเตสเพปิกันเตนเตเทเวสภามะเกมรเสนาภิกมิมานาสกานาสมันติยังเกตคานาพันธะหาเคนะพันธมทุวสมันตาปริปริธรรมวมุจิตาโกจินาติตธรรมหาเสโน อาหาเสนังอภัยสยิปนินาตรุมหาจัสรังกัตวานาเพระวังยตาปวุสโกเมโคทเนนตสวิทุโกตถาโสปจุตาบัติสังกุโทสยังวเส ตันจะสะพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตมปติทยสัทธาสาวกเกสัสเนรเตมนัสนาภิกันตาติวิชานาทภิกโว เตจะอัตปมะกะพงสุตวะพุทธศาสนาวิตราธิปะกมงเนสังลมปิชยุงสัพเพวิชิตาสังฆมาพยาติตายสสิโนโมตันติสหภูติหิสาวกเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปรกร นะโมเมภูตเตชะสารัตนยธรรมิกาเตชะปสิทิปสิเทวานรายปรเมสุราสิริพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาอัมพิรกกาสมุทาภูตังคังคาสาสพระมาชยาปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีทติอุตตินาตินาทิชยาคาคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุลาชะพรณลชีชยชยคัมภีรสมปินาเคนนาคีปีศาจภูตการีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงขิสุทธานามุขชาชยชยวรุณมุขสาธาชยชยจัมปาทินาคากุรกานาทกาชยชยคาทคนนาตุรงสุการปุชง เสียพยาคติปาชยชยวรุณโมขยาตาชีตาชีตาเสนหริปุสสุทินรดีชยชยสุขสุขสิวิชยชยธรณีตเนสทาสุชยาชยชยธรณีสันติสัทธาชยชยมังคลารัญญาภวะเคชยชยวรุณยเคชยชยราคเสสุราภุชเตชา ชัยชัยพระเมธกนาชัยชัยราชาธิราสาชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสวังชัยชัย มเหสุโลหะโรหรินเทวาชัยชัยพระมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุธโควิรูปโคชันทิมาราวีเอ็นโทจเวนตโยจักุเวโรวรุโนปิจาคิวายโยจปาชุนโหกุมารโรทตระทะโก หาทรสมหาเทวาสิทธิตาปสาทโย อิสิโนสัพพกสะพาชัยรามภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะสัสสะปาโรจะชยกังอิเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมาราสะจปาปิมโตปรชโยอุโกสยัมปติมันเตปโมทิตาชยตถาพระมคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมาราสะจปาปิมโตปรชโยอุโคสยัมปติมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมาราสะจปาปิมโตปรชโยอุโคสยัมปติมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมาราสะจปาปิมโตปรชโยอุโคสยัมปติมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนาคณามเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมาราสะจปาปิมโตปรชโยอุโคสยัมปติมันเตปโมทิตาชยตถานาคณามเหสิโน ชายโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมาราสะจปาปิมโตปรชโยอุโคสยัมปติมันเตปโมทิตาชยตถาภามคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุริสกยนังนันทิวัตโนเอวังตวมิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรปราชิตปานังเกสิเสปตวิปโคเรอภิเสกสัพพพุทธนังข้าปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุมุทุโตจัสสุจิทังพระมาจาริโสปะทะขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะขินังปะทะขินังมโนกรรมังปณิทิเตปะทะขินังปะทะขินังกตวานารพันตเตปะทะขิเน เตอัทราธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนหโรคาสุขิตาโหนทาสหสเพยาติภิสุนันตุโพนโต เหเทวาสมิงทาเนติคตาหิคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินาสาสนังยากติปาตถานาเตสังสเพบุเรนตุมโนรทายุตกเรภวสตุวสังวสวรหกาโลคาจุปตวะเตสังนิวเรนตุจุสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวเนนาทิปินทิกสาราเมตตะโกภควาภิกขุมันเตเสภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควาตมัจจสุสุงภควาตถโวจาอุปทวาภิกขเวตถาคตานังนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตารามานิยามตาสเพสังกนานาจติตังตถาคโตปิสัมพุทธิปิสเมเตปิสัมพุชิตวาปิสเมตวาอาจิคติเสสติปัญญาเปติปทัพเปติวิวรติวิภาชติอุจเนกโรติสเพสังขารานิจติอุปทวาภิกขเว ตถาคตานังโนปทวตถาคตานังทิตาวสธาตุธัมมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโสวิสัมพุชติวิสเมติวิสัมพุชิตวาวิสเมตวาจิคติเอสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัสสติตังนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทวปิกเวตถาคตานังโนปทวตถาคตานังทิตาวสธาตุธัมมติตตาธรรมนิมตาสัพเพธัมมาเนตติตังวิสัมพุชติวิสเมติวิสัมพุชิตวาวิสเมตวาจิคติเอสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัสสติตังนิกโรติสัพเพธัมมานาตติทิมโวจะภควาตมานาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาตีตังนาวคเมยนาปฏิกังเคนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะสติตัมมหินันตังอปตัจจนะคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาสาวิปัสสติสังหิรังสังกุปังตังวิภาธามานิพรุหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนกันเช่นนั้นว่าเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้นะหิโนสังคุนันเตนะมหาเสนีมัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังมิหานามาตปิงโหนตมตังทิตังตังเวพเทกระโตติสันโตอาจิคเตมุนี มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจไม่ ค้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชื่นชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะสัพเพสังขารานิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เคลื่อนมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนเป็นของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนวสังมยามริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสันทเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัฏฏะคนที่จะสังเวชอยังกายโยจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุดตัวอาหารทิ้งเสียแล้วที่เสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงครังอิวะประดุจว่าดั่นท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัถังหาประโยชน์ไม่ได้นิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายย่อมไม่เที่ยงหนอ อุปทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายย่อมเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะรันติจัสสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วเรากำลังจะตายแต่เทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันเนทะนัตถเมทสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสรังกัมมังสุเพหิปเตหิกตังมุญญังโนนุโมทันตุสุนันตุโพนตุเยเทวาสิมิตาเนทิคตาทิคยุราสัทธาโหนตุสุขิตาหนตุตุกปโมจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุตุกปโมจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหนตุตุกปโมจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหนตุตุกปโมจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุตุกปโมจันตุสัพเพจาริโยปัชฌายาสุขิตาหนตุตุกปโมจันตุสัพเพนาคตาสุขิตาหนตุตุกปโปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคาเรตหิงตหิงตามธรรมเนนะภวันสิภูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเร เถระชมาชานาวกาจภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปสกคามาจเทสานิคมาจอิสราสาปานาภูตสุขิตาภวันตุเตชะราภูชาเยปิจอันตสัมภวาสังเสชชาตาทวปปาติกานยานิกังธรรมรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขยังหาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมคราชปุกราสังโฆสมาโควาตายะจะหิตายะจะอามเหระคตุสาธรรมโมสัทเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมภบุญยามาธรรมเมอริยปเวทิเต ปัสสานโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธรรมะทรังปเวชันโตกเรเทวภวาสตุโหติภาวยสัตตานังสมิทังเนตุเมตนิมาตาปิตาจะอัตตระชังนะเนจังราคันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชโนปชังราคันตุสัพพทา เทวดาโยชนะคาถา ทุกขปตตาจะนิทุกขภยปตตาจะนิพยาโสกปตตาจะนิโสกโหนตุสัพเพปปานิโน เอ็นตาวตาจัมหิสัมปทังบุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาฐานังททันตุสัทยาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตารังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตารังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตารัง สัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะนะคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะนะคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตา ปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะนะคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะนะคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะนะคัมพันธามิสัพพโส สาเพพุทธาปรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอาหันตานันจเตเชนะนะคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอาหันตานันจเตเชนะนะคัมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะนะคัมพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ